นี่ละอ่อนน่านก็อยู่มาครบ1อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ ไปรับสามีที่สนามบินค่ะพอดีให้สามีลงจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้ไปวัดร่องขุ่นกันนะคะ ถึงสนามบินเชียงรายแล้วนะคะ รอสามีแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะมาถึงแล้วค่ะ นางยังอารมณ์ดีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดร่องขุ่นกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆวัดร่องขุ่นนี้สวยงามมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ เป็นสีขาวโพลนเลยนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ นี่ค่ะก็เก็บภาพแล้วก็วิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ของจริงสวยกว่าในภาพอีกนะคะ สีขาวสวยงามมากๆเลยค่ะ พ่อของละอ่อนน่านกับสามีนะคะ เพื่อนรับชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ หลังจากที่พวกเรากราบพระแล้วก็รับชมวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
สบายไหม
ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ ขับรถกลับน่านกันค่ะ พอดีสามีบอกอยากลองขับรถกระบะดู เขาไม่เคยขับเนาะ
ญี่ปุ่นขับรถ
ก็เลยพ่อก็เลยให้เขาขับแป๊บหนึ่งค่ะก็
คนญี่ปุ่นขับรถ
ขับไม่นานค่ะ ประมาณ 30 นาทีเนาะ และอีกอย่างทางก็จะโค้งคดเคี้ยวแล้วก็
นั่งนั่งก็ขับรถอันไหนสบายตอนนี้
ขึ้นเขาลงเขาด้วยนะคะ ก็ ขับแค่แป๊บเดียวค่ะ
今食べるよ。ほら。
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ญาติพี่น้องก็รออยู่นะคะ แล้วก็ทานข้าวเย็นกันค่ะ สามีก็ลองทานอาหารเหนือดูนะคะ ก็นางน่ารักมากค่ะ ทานได้ทุกอย่างเลย แต่ก็มีแอบเผ็ดนิดๆ เช้าอีกวันหนึ่งค่ะ ก็หลังจากส่งหลานๆไปโรงเรียนเสร็จแล้วเราสองคนก็มาไหว้พระที่พระธาตุบนเขานะคะ มากัน3คนค่ะ น้องสาวอีกคนนะคะ บนเขาตรงนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะน้องสาวค่ะ เป็นมือกล้องให้ตลอดเลย หลังจากนั้นเราก็เข้าวัดอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมากราบพระขอพรค่ะ เสร็จแล้วก็มาให้อาหารปลานะคะ ที่นี่ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ วัดใกล้ๆกับทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วพอมาถึงที่บ้านก็พ่อกับแม่ก็เตรียมทำบายศรีสู่ขวัญให้ละอ่อนน่านนะคะ ก็ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมบ้านก็มาช่วยกันทำกับข้าวทำบายศรีสู่ขวัญให้กับสามีกับละอ่อนน่านนะคะ วันนี้ญาติพี่น้องก็จะมากันเยอะหน่อยนะคะ ก็คือจะมารอมัดแขนให้ละอ่อนน่านกับสามีนะคะ นี่สวยงามค่ะ เป็นฝีมือของคุณป้าและก็คุณน้านะคะ นี่ก็คือแม่อุ๊ยนะคะ แม่อุ๊ยทางภาษาเหนือเนาะก็คือคุณย่าค่ะ ละอ่อนน่านนับถือเป็นคุณย่ามาตลอดเลยนะคะ จริงๆคือเป็นพี่สาวของพ่อนะคะ ในระหว่างที่รออาจารย์สู่ขวัญมาเราก็จะถ่ายรูปร่วมกับญาติๆนะคะ เป็นระยะเวลา 3 ปีครึ่งค่ะที่เราน่านไม่ได้กลับบ้านเลย คิดถึงมากๆเลยค่ะ ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันมากเลยค่ะ ดีใจมาก นี่ก็เริ่มพิธีการบายศรีสู่ขวัญแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีคุณย่าคุณยายนะคะ รอที่จะมัดแขนให้ละอ่อนน่านนะคะ วันนี้รับพรเต็มๆเลยค่ะ และนี่ก็เสร็จพิธีสู่ขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มมัดแขนกันนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็จะให้พรกับละอ่อนน่านกับสามีนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ละอ่อนน่านอยากเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดไปนะคะ ก็เลยต้องถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ละอ่อนน่านถ่ายรูปกับคุณยายหน่อยค่ะ ยิ้มหวานเชียว อันนี้ก็คุณป้านะคะ พี่สาวของพ่อนะคะ บ้านข้างๆกันค่ะ สามีปลื้มนะคะ ดีใจนะคะ ที่คุณยายมัดแขนให้ จริงๆไม่รู้ความหมายหรอกเนาะ แต่ว่ารู้สึกมีความสุขแล้วก็อบอุ่นใจน่าจะประมาณนั้นนะคะ <laughs> สามีบอกไม่รู้ความหมาย แต่รู้สึกประทับใจนะคะ ปลื้มใจคุณยาย นี่ก็ลูกของคุณยายนะคะ บ้านข้างๆกันเหมือนกันค่ะ พากันร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ <laughs> เห็นแล้วยิ้มปลื้มค่ะ ดีใจมีความสุข เสร็จจากการมัดแขนให้พรเรียบร้อยแล้วก็มารับพรต่อจากอาจารย์อีกรอบนึงนะคะ บรรยากาศแห่งความอบอุ่นความสุขในวันนี้นะคะละอ่อนน่านจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ ขอบคุณญาติพี่น้องทุกคนนะคะ กราบขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลูกของคุณยายเหมือนกันค่ะ ที่ละอ่อนน่านไปเก็บลำไยมาค่ะ แล้วก็น้าสาวค่ะ แล้วก็น้าสาวอีกคนค่ะ น่ารักและก็ใจดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศในห้องครัวค่ะ แม่ครัวทั้งหลายขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พอเสร็จพิธีนะคะ เราก็พาครอบครัวไปเที่ยวในตัวเมืองน่านนะคะ ก็ไปนอนที่โรงแรมนะคะ คืนของวันนี้นั่นแหละค่ะ ก็คือ 2 คืนนะคะ 3 วัน เดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ